สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้เรามาตัดกระหล่ำปีไปขายกันนะคะ ก็ตัดขายบ้างแล้ว ตัดไปตั้งหลายหัวแล้วนะคะ ขายได้หลายวันแล้วล่ะ แต่วันนี้เราก็จะมาตัดขายอีกนะคะ มีลูกค้าเขาสั่งมา มีแต่คนจองทั้งนั้นนะคะ กระหล่ำปีเนี่ย มันปลอดสารพิษ เขาจะต้องมาจองกัน ถ้าไม่จองก็ไม่ทันกันนะคะ มันเป็นเรื่องจริงต้องสั่งจอง อันนี้วันนี้ก็มีคนจองแล้วค่ะ จองหมดทุกอย่างในสวนเนี้ย วันนี้มีคนมาจองผัก ทั้งผักกวางตุ้งผักอะไร เขาบอกว่าห้ามเอาให้ใคร <laughs> นี่ค่ะ วันนี้เราก็จะมาตัดอีกนะคะ หัวใหญ่ๆนะคะเนี่ย นี่ค่ะ อันนี้ตัดแล้ว อันนี้ตัดวันก่อน นั่นค่ะ แม่ตัดกระหล่ำปีไปด้วย ฟังเพลงไปด้วย อุ๊ย สนุกมากๆ <laughs> ในสวนนี้ได้ยินเสียงเพลงด้วย นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เพิ่งจะห่อ กำลังห่อก็มีนะคะ ฟังเพลงเพราะๆไปด้วยนะคะ <laughs> อ้าว แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ สวัสดีค่ะ